วันนี้นะคะ เราจะไปทานอาหารเม็กซิกันนะคะ
Ba-dum-bum. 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 Easy as pie. Lemon, apple, or cherry. Loving you is so
เด็กๆกำลังจะลงมานะคะ อันนี้รถนะคะ
I can't hear you. What? Speak up loud.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่สามอานะคะกับลูกๆค่ะ ก็พากันมาที่แบรี่อีกแล้วนะคะ <laughs> คือเราไม่รู้จะไปไหนไปแค่สองที่นะคะแบรี่นี่ก็ห่างจากบ้านประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เคมบริดจ์ที่เราชอบไปก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปทานอาหารเม็กซิกันนะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆไปเล่น playground นะคะที่เป็นอยู่ใน indoor นะคะที่สามารถ ให้เด็กๆเล่นในนั้นนะคะ แล้วก็มี big slide นะคะ มี หลายอย่างเลยค่ะ แต่ต้องจ่ายค่าเข้าเนาะ ตอนนี้นะคะ Daddy กับพี่ Ryker ก็ไปที่ร้านเม็กซิกันไปสั่งอาหารรอนะคะ เพราะว่าน้องๆหลับอยู่นะคะ พี่เรนะคะ หลับอยู่นะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เราก็รอให้ Daddy นะคะ โทรมานะคะว่าอาหารเสร็จหรือยังเราถึงจะไปนะคะ ก็ให้เด็กๆนอนสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าอาหารเม็กซิกันของที่อังกฤษนี้เป็นแบบไหนบ้างนะคะ น่าทานเหมือนที่อเมริกาไหมนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ วันนี้นะคะก็อากาศประมาณอ่าสิบหก สิบเจ็ด องศานะคะ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ มีแดดออกมานะคะ แต่ก็ มีลมนิดๆนะคะ แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตนะคะ เผื่อว่าบางทีเนาะแบบเดินเดินไปหนาว แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบอากาศหนาวเท่าไหร่ก็จะพอดีพอดีนะคะ แต่พิมพ์เองนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า หนาวนะคะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็จะบอกว่าพอดีนะคะ สิบเจ็ด องศาแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ
Let the wind be our guide to all these dreams.
ตอนนี้นะคะเราก็เดินไปหา Daddy พี่เรย์ What happened? เอ้า <laughs> ตีแม่ทำไมอะ แม่จะบ้าป่ะ แม่บ้าป่ะ เราเดินไปนะคะร้าน
I don't like
อามิโกเม็กซิกันนะคะ อยู่ทางนู้น
Trying to keep it together, hey. Every time you say goodbye, every time you say goodnight, I wanna steal you away forever. Oh, we can go cross the oceans and see.
Hi.
Where were you?
Where's Bart?
Crying.
You.
Love of money, lust and greed, fame and fortune, be done with me. I'm way past ready.
เขาเอาหมวกใบนี้มาให้นะคะ
Hold on to hope, don't let go. Don't give up, there's rest for your weary soul. And time to heal, yet still you fight with what you're told. And hold on to your scars and wounds and past of old. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah. And I said, ooh, my words are few, but I love you. Those words, please.
What are you doing, Ray Ray? You the crayon?
Ray's not hungry at all?
Michael, you still eat more? วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ บรรยากาศก็เงียบๆนะคะ แต่ว่าก็มีคนนิดหน่อย <laughs> ไม่เยอะนะคะ สงสัยอากาศดีเขาไปเที่ยวที่อื่นกัน เดี๋ยวเราดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสนามเด็กเล่นนะคะ ชื่อว่า Curve Motion นะคะที่แบรี่นะ
She can cross his path and hope he doesn't laugh. Plus one
อันนี้สถานีรถบัสนะคะ ยังไม่เคยขึ้นรถบัสเลยตั้งแต่มาอยู่นี่
One to reach out and take her hand. Play his part and protect her heart. That's what makes a man. He's gotta woo her. He's gotta woo her. He's gotta woo
Into love.
สี่โมงจะครึ่งละเดี๋ยวเราจะไปสนามเด็กเล่นด้วยนะคะแวะร้านไทยแป๊บนึงนะคะซื้ออาหารไทยอันนี้เป็นร้านนวดไทยนะคะ อันนี้เป็นร้านขายของไทยนะคะอุ้ยมีมะเขือด้วย มีขนุนด้วยจะเอามะเขือ เอาไปซุปนะคะนะคะเป็นร้านไทยนะคะ ก็จะเป็นที่แบรี่นะคะ จะเป็นร้านไม่ใหญ่นะคะ ก็จะมีของประมาณนี้นะ um, I want um, oyster sauce. Yes, น้ำมันหอย You have, oh here. You don't have the big one?
Not of that one, no.
Okay, it's okay. I want this one. And uh, รสดีสี่เก้าเก้านะคะคูณสี่สิบห้าบาท อันนี้นะคะที่เรากินนี้เป็นขนมจีนนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ขนมจีน
Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me a lot, love me a lot, love me electric. Baby, keep the light on for me, I'm coming home. No, I got you forever wherever I go. I feel like I'm high. Oh, and I wouldn't change the way you got me jumping through hoops.
We yeah, we close in.
Closing now?
Literally an hour.
ต้องมาจ่ายซื้อของก่อนนะคะ Because my husband card.
Yeah, if you just sign there for me.
Oh yeah, do the stay.
Hey boy, every time you look at me, I know you see my knees go weak. Trying to keep it together. Hey boy, every time you say goodbye, every time you say goodnight, I wanna steal you away forever. Oh, we can go cross the oceans and see the world tonight. Oh, say hello to the mountains and watch the new sunrise. But no matter what the country, the city, the street, by land or by sea, together forever is my favorite place to be.
Hey.
เดี๋ยวนี้ขึ้นไปช่วยนะคะ Come on. Sit down. Good job. Yay. Good boy. เขาจะปิดหกโมงนะคะ ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบละ อันนี้นะคะจะเป็นที่เล่นสำหรับเด็กนะคะ ที่แบบค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มี big slide ใหญ่มากนะคะ แบบสไลด์ยักษ์นะคะ ขึ้นไปบางคนก็เอาผู้ปกครองขึ้นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวดีขึ้นไปตามพี่เรย์อยู่ หาทางออกไม่เจอ เย้ ค่าเข้านะคะ ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปอนด์นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูราคาเนาะ ก็ต่อคนนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะถูกหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะมีราคาของผู้ใหญ่นะคะประมาณ สองสาม ปอนด์นี่แหละค่ะ เพราะว่าเราต้องเข้ามาดูแลลูกๆเนาะแล้วก็ชาร์จผู้ใหญ่ด้วยฉลาดมาก แต่ของเด็กๆนี่ประมาณคนละ น่าจะประมาณแปดปอนด์กว่านะคะ คูณสี่สิบห้าบาทนะคะ
Love of money, lust and greed, fame and fortune, be done with me. I'm way past ready.
เด็กๆกำลังจะลงมานะคะ Come on. Whoa, be careful, Lord. Good job. Come on, Ray Ray.
Oh, sorry.
ขึ้นเก่งมากนะครับ นี่นะคะเราขึ้นมาข้างบนนะ โอ้แม่จะลงได้ไหมเนี่ย เอาเลย Ready? Ready, go. Oh. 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 Good job. Yay.
You show me, show me a better kind of love. Falling for lies, running from the truth.
อันนี้รถนะคะ
I can't hear you.
Speak up louder. So I can
ค่ะวันนี้เราก็มาแบรี่อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารไทยนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้า Abbey Garden นะคะ เราไปซื้ออาหารไทยกับพี่ Ryker อ่าแล้วก็จะมาซื้ออาหารร้านนี้อีกนะคะ กลิงสควิดนะคะ เป็นร้านไทยนะ บ้านไรเกอร์ Can you pull for me? Pull. There you go. เมื่อกี้เราก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ Ryker หนาวเราไปเอาเสื้อกันหนาวในรถก่อนนะคะ แล้วก็จะไปซื้อไอศครีมให้พี่ Ryker นะคะ แล้วเรียบยูโค ตอนนี้ประมาณ สิบห้า องศานะคะ แต่ว่าคนก็ใส่เสื้อบางๆนะคะ ไม่ได้หนามาก Ryker บอกว่าหนาวมาก จะไปเอาเสื้อ ตรงนี้นะคะเป็นโรงแรมนะคะ เวลาดอกไม้บานตรงนี้เนี่ยสวยมากเลยนะคะ โอ้ go change go get a change go get a change too. We have change. Get a change.
He's got it
And thank you.
I mm.
Okay, eat. That yum yum. Can I try?
Mm.
<laughs> Let, let me buy first. One bite. I don't want my hand. There, there. <laughs> Don't do that. Let me lick by myself. ร้านนี้นะคะ เขาเขียนแบบนี้นะ เขาจะมีแฟรนไชส์นะคะ เยอะเลย หลายสาขานะคะในอังกฤษนะ Pickling Squid อ่านยากนิดนึง ร้านก็จะเป็นเน้นเป็นดอกไม้นะคะ ร้านสวย ตกแต่งร้านใหม่นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นพวกกระติกอ๋อ done thank you.
Thank you very much.
Yeah. ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่ Ryker สวยนะคะดอกไม้ เราก็ได้แล้วนะคะ นี่จะเป็นผัดไทยกุ้งใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นของ Daddy Set นะคะอ่าก็ไม่แพงนะคะ สามสิบเจ็ด ปอนด์นะคะหมด Come here. Tell me, look at the camera. It's good or not?
It, it's good!
Say thank you to mama.
Thank you, Mom.
Yeah, give me a kiss.
Yeah.
Give me a kiss.
Mm.
Mm, thank you. Daddy don't know, huh? <laughs> ขอบคุณมามีมามีซื้อไอศครีมให้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นทรายนะคะ แต่หนาวๆ นะคะเขาปิดประตูแล้ว พี่ไรเกอร์เศร้าเลย ฮะ They closed already.
Why did it close already?
Because Sunday. พี่ไรเกอร์เสียใจมากนะคะ ประตูปิดแล้ววันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกอย่างปิดเร็วมากนะคะ พวกห้างพวกอะไรปิดหมดแล้วนะคะ จะเหลือแค่ก็มีร้านอาหารนี่แหละ แต่ว่าถ้าเป็นพวกห้างเทสโก้ Waitrose อะไรปิดหมดนะคะ พี่เวไม่สบาย
The driver
นอนนะคะ พี่โรก็นอน ไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้เขาปิดเราจะกลับบ้านนะคะ ไปกินข้าวที่บ้าน โอเค bye bye.